ต้มครับ อืม สดเลยครับ อืม จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง อืม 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 สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับเวลาหิวกับผมจึงกึ่ง Channel เลิกเวียกเลิกงานครับมาพี่น้องกินข้าวกินน้ำได้หยังกินน้อพี่น้องมื้อนี้จึงกึ่ง Channel ชวนพี่ชวนน้องกินไอ้ก้อย ลอยเลือดแล้วก็ต้มก้อยขมต้มเปื่อยครับบ้านเฮาถ้าผู้ใดบ่กินเนื้อบ่กินดิบอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มอบให้กับผม ผมก็สิไปเยี่ยมไปหาทุกทุกบ้านครับกินข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับอืม ก้อยขมๆ อืม กระเทียม ผักมะพร้าว ต้มครับ อืม สดเลยครับ อืม จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง อืม อืม อาหารบ้านเฮา คนอีสานเนาะ ก้อยขมต้มเปื่อย อืม มาพี่น้องมา อืม กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลอยู่ไกลกับมาแซ่บๆกันเลยครับเด้อ อืม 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 แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม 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 เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม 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 บ่ได้กินข้าวแซ่บพี่น้อง บ่เป็นหยังไงหรอก คันกินข้าวบ่แซ่บแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ ยังแซ่บอยู่บ่เป็นหยังพี่น้อง อืม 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 ปาด <coughs> จึงกึ่งพี่น้องจึงกึ่ง อืมอืม อืม ปาด สุดเท่านั้นพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม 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 อืมเพื่อพี่เพื่อน้องครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง อิ่มครับอิ่ม พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเลยครับเด้อสวัสดีครับ